ร่วมเปิดศึกโดย โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ คอนแทคเลนส์สี Fresh Look One Day Color และ Fresh Look Color Blend จากอัลคอน โปรวาเมดแอสตาแซนทิน
เมจิค่ะเมจิตอบว่าราศีกรกฎนะคะพี่แขค่ะพี่แขว่าทำไมเป็นพี่แข
ดูแล้วมีแต่คนรักพี่แขทั้งนั้นเลยอะค่ะ
หรอ
ใช่ดูคนจิกกัดตลอด
เมจิพี่เมจิพี่ไม่รู้ความจริง
ดูมีแต่คนแบบอยากคุยด้วยอยากมีส่วนร่วมอะไรเงี้ยดูแบบเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็มีความสนุกเป็นของตัวเองก็แบบนี้แหละค่ะคือวงการต้องการมากนะ
ไม่เหมือนใคร
ใช่ค่ะ
ดังแน่นอนพี่เจี๊ยบตอบว่าราศีตุลครับน้องพรีม
น้องพรีม
เพราะอะไรครับ
จริงๆแล้วก็อยากจะเลือกน้องไม้อีกคนนะฮะแต่ว่าดูแววก็น่าจะไปด้วยกันทั้งคู่นะครับน่าจะมีชื่อเสียงทั้งคู่ผมว่าดวงปีนี้ยกให้น้องพีมกันแล้วกันนะครับ
อาจารย์เจี๊ยบหนูจะไม่ขึ้นเลยเหรอคะ
หนูไม่ขึ้นหรอกลูกไอ้ที่ขึ้นก็คือกะเต็มหน้าตอนนี้
และอยากจะรู้มากว่าติดเพื่อ
อะไรอะลูกไปติดทำไมหนูไม่รำคาญมันเหรอคะ
หนูก็รู้สึกว่าก็ธรรมชาติธรรมชาติดีอะค่ะกลัวลุกมันจะดูไม่ค่อยธรรมชาติเพราะว่าเด็กๆก็เยอะ
มันเป็นกะอะไรอะคะ
รูปหัวใจนะเขาเข้ากับตังหูหัวใจ
น้องมิ้นตอบว่าราศีกรกฎค่ะคุณแขไขค่ะทำไมคะทำไมเป็นคุณแขคะ
เมื่อกี้เนี่ยถามไปพี่แขบอกว่าต้องพี่ซันแน่ๆเพราะงานเขาฮอตมากแต่คำถามมันคือราศีไหนกำลังจะดังซึ่งพี่แขเนี่ยเขามาแล้วเขามาเป็นแบบค่อยๆมาแล้วปีนี้แหละเดี๋ยวเขาพอตอนนี้เขามั่นแล้วใช่ไหมคะดวงเขาจะเริ่มเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเขาจะพุแตกเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีคลิปหลุดอันนี้หนูมั่นใจเดี๋ยวพี่รอดู
เดี๋ยวพี่รอดูเดี๋ยวพี่รอดู
ที่จะปล่อยก็คือพี่มินเองนะคะ
ตายแล้วไอ้พวกนี้คบไม่ได้สักตัว พี่ซันตอบว่าราศีกรกฎครับ
นายแจ่ม
ทำไมต้องเรียกแจ่มชื่อแข
ถามจริงๆเธอชื่อแจ่มจริงไหมเนี่ย
ชื่อแจ่ม
ชื่อจริงๆ
แจ่มอะไร
ในบัตรประชาชนเขาชื่อนายแจ่ม
ไม่ก็ทำไมไม่อ่านเป็นภาษาอังกฤษเป็น James for the Learn
อ๋อทำไมพี่ซันตอบพี่แจ่มคะ
คือผมรู้สึกว่าอาชีพที่อยู่ได้นานแล้วก็สร้าง entertain เนี่ยคือแบบน่าจะอยู่ได้นาน เพราะว่านอกจากพี่โจอี้กาน่าก็เป็นเขาแล้วนะครับแล้วผมว่าตัวสร้างสีสันแบบนี้รายการกับอีเวนต์ต้องการเยอะ
พี่แจ็คค่ะพี่แจ็คตอบว่าราศีตุลค่ะน้องพรีมนะคะน้องพรีม
ครับ
เพราะ
อะไร
น้องพรีมเนี่ยเคยเล่นละครเขาตอนนั้นผมยังอ้วนอยู่นะครับแล้วพรีมก็อ้วนหน่อยหนึ่งตอนนั้นแต่ตอนนี้น้องผอมลงเยอะเลยแล้วก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้น่าจะมีอนาคตที่ไกลแน่นอนในเรื่องกับวงการบันเทิงราศีตุลเนี่ยดาราเนี่ยกำลังแบบเหมือนไปแตะดาวอ่ะดาวพลูโตกับดาวอังคารเนี่ยมันโคจรกันทำให้ดวงเราเนี่ยการงานจะเยอะมากขึ้นก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม
โอ้โหอะไรอ่ะ
ดูเรื่องสุขภาพพี่
พูดจาหน้าหมันไส้ที่สุดอะไร
น่าจะดูตัวเองก่อนนะ
ตอนคุยกับแฟนคุยอย่างนี้หรือเปล่าเราอะ
อะไรนะครับ
คุยกับแฟนคุยแบบนี้หรือเปล่า
ก็คุยแบบนี้นะครับผู้หญิงเวลาคุยกับใครผมให้เกียรติผู้หญิงหมดครับ
ทุกคน
ใช่ยกเว้นเนี่ย
เดี๋ยว
ไปค่ะคุณขาใจเย็น
สิ่งที่ทำไว้ตรงเนี้ย จำไว้นะ
ตอนแรกฉันจะตอบเธอแต่เธอบอกฉันว่าเธอได้ดีเธอจะ
เหรอ
เดี๋ยวฉันติดรถ
กูสวยไหม
สวยจะติดรถกลับบ้านไหม
กูไม่ง้อมีแท็กซี่
แท็กซี่ไม่รับมึงเอาสิ
มึงรู้ได้ไง โอ้ยเหี้ยไม่รับกูจริงๆด้วยบางทีกูไปยืนรอ
แท็กซี่ไม่รับด้วย
โอ้ อะไรทำไมไม่รับ กูก็แต่งตัวปกติแล้วนะ
คุณผู้ชมคะ
ไม่รับมึงหรอก
เหมือนมันจะฆ่ากันเลยนะคะเมื่อกี้ แล้วอยู่ๆมันก็เข้ากันยังกะปีกะขลุ่ยเลยอ่ะ
มันก็พูดถูกเรื่องไงก็เข้าเรื่องดู
ไม่ให้ติดรถไงเดี๋ยวให้ติดรถกลับ
เรียกว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรเลยจริงๆตีกันแป๊บเดียวก็ดีกันซะละอ้าวพักเรื่องรัศมีแขกับแจ็คไว้ก่อนครับเพราะได้เวลาฟันธงกันแล้วว่าใครกันที่จะฮอตปังดังเปรี้ยงอาจารย์ลิงจัดมาเลย
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ฮอตปังดังเปรี้ยงคือราศี
ใหญ่เลย
มีคนถูกไหมครับ
ตุลครับ
ดวงชะตาที่ในช่วงนี้ฮอตปังดังเปรี้ยงได้แก่ชาวราศีตุล ชาวราศีตุล ในคำว่าฮอตว่าดังเนี่ยแปลว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยมีดวงดาวโคจรเข้ามาอยู่ในจุดที่เกื้อกูลส่งเสริม ให้มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียง มีโอกาสที่จะมีโอกาสในการขยายเริ่มต้นหรือทำอะไรแล้วได้รับการยอมรับ คำว่าปังเนี่ยแปลว่า มีคน เขาสนใจ มันเหมือนกับสะดุดตาสะดุดใจและช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่กระแสสื่อโซเชียลเนี่ยแรงดังนั้น ชาวราศีตุลทั่วฟ้าเมืองไทยและทั่วโลกมีโอกาสดัง ปังฟันธง ดังปังเนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่จะมีกิจกรรมที่ทำไปและเป็นที่ได้รับการยอมรับหรือเป็นที่สนใจเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลควรจะหาสีพึ่ง มหาเศรษฐีสาริกาลิ้นทองมาสีปากให้เป็นมงคล ให้เป็นมงคล ช่วงนี้พูดดีๆคิดดีๆอย่าทำอะไรที่ผิดศีลธรรมผิดกฎหมาย และที่สำคัญในช่วงเวลานี้ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสช่วงเวลานี้ต้องหาน้ำมนต์มาอาบตัวให้เป็นมงคล เพราะฉะนั้นบุญญาราศีจะปรากฏ ให้ฮอตปังดังเปรี้ยงด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ฮอตปังดังเปรี้ยงได้แก่ชาวราศีตุลฟันธงครับ
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์
ความจริงน้องพรีมมาทำงานในวงการมานานแล้วนะตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะลูก
14ค่ะ
14 เริ่ม
เขาทำงานได้14นะ
ใช่ค่ะ
เริ่มละครไหมละครหรือถ่ายโฆษณา
เริ่มต้นจาก MV ก่อนค่ะแล้วก็มาเล่นละครเลยเนี่ยเรื่องที่2ของพรีมก็เล่นกับพี่แจ็คนี่แหละค่ะ
อ๋อที่เมื่อกี้เขาพูดกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้หนูถ่ายอยู่ไหมลูกถ่ายเรื่องอะไร
ตอนนี้พรีมถ่ายเรื่องเสน่ห์รักนางซินค่ะแต่ว่าพรีมมีละครอีก2เรื่องที่กำลังรอ on air อยู่ค่ะ
ก็จะเริ่มเห็นงานของน้องพรีมอยู่
ก็จะเยอะดีนะเขาออกมาต่อๆกันเลยใช่ไหม
ใช่
น้องพรีมมีกฎอยู่ข้อหนึ่งว่าจะให้เล่นละครถ่ายงานอะไรก็ได้แต่ต้องไม่มีปลา
คืออะไร
เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบปลา
กลัว
ทำไม
มาก
หนูไม่กลัวมันเรื่องอะไรอ่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะครั้งแรกที่หนูไปเที่ยวทะเลแล้วหนูเจอแบบเจอปลาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่เอาเลย ใช่
ปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำหรือว่าปลาที่ตายแล้ว
ปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำค่ะแล้วตัวยิ่งเล็กยิ่งกลัวค่ะ
แล้วไม่แล้วปลาสมมติเราอยู่ตามแผงอะไรอย่างเงี้ยกลัวไหม
ถ้าเป็นเหมือนเวลาเราเดินตลาดแล้วมันจะมีแบบกะละมังปลาไหลหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขาชอบมีกันริมทาง
หนูไม่เดินเข้าไป
หนูไม่เดินแน่นอนหนูยอมเดินกลางถนนให้รถมาชนแบบ
ไม่เอางี้เดินอ้อมลูกเดินอ้อมทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เหรอคะ
ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะแต่ว่ากินได้ ถ้ามันตายเราก็กินได้ปกติ
เวนแท้
สมมติว่าเป็นปลากระพงนึ่งมะนาวมีมะนาวมีผัก
กินไหม
กินค่ะแต่ว่าต้องให้มันหันหน้าไป
ไม่มองหน้ากันไม่มองหน้ากัน
ถ้าสมมติว่ามันอ้าปากมองหน้าเราอย่างนี้
ไม่ได้ต้องหันก่อน
หันไปทางโน้น
งั้นพี่หนูแบบมีอันนี้มา
ลองดูอันนี้ได้ไหม
น้องกลัวไหมอย่างนี้กลัวไหมลูก
ไม่กลัวค่ะไม่กลัว
มันเสียชีวิตไปแล้วไม่กลัวค่ะไม่กลัวพี่เล็กอ่ะงั้นมาอีกปลาหนึ่งมาอีกปลาหนึ่ง
ไม่เหนื่อย
สั่นด้วยโอ้มีชีวิต
ถ้าน้ำจิ้มหกจะต่อยเลยค่ะ
น้องบอกถือพัดช่วยเอาไหมคะ
นี่
อ๋ออันนี้น้องกินทุกเช้า
ปลาท่องโกอันนี้ไม่กลัวค่ะอันนี้โอเค
พี่ลิงขอยืมถาดหน่อยพี่ลิงขอยืมถาดถ้าปลาอันนี้ล่ะไหวไหม
อยู่ได้อย่างนี้อยู่ได้ค่ะ
อันนี้ปลาซิวปลาสร้อยหนูอยู่ได้ไหมลูก
แต่ว่าอันนี้กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเราเห็นหน้ามันไงคะ
อ๋อถ้าหนูกลัวขนาดตัวกระจิตลิดอย่างเงี้ยถ้าหนุ่มๆมาเอาหนุ่มๆมาดูโปรเทคหนูจะดีขึ้นไหมลูก
ก็อาจจะดีขึ้น
มียังชายหนุ่มที่มาโปรเทคปกป้องหนูจากปลา
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มี
ยังไม่มี
ถ้ามีแล้วก็จะปวดหัวเหมือนพี่ก๊อฟอะค่ะ
ผมอุตส่าห์เงียบแล้ว แล้วก็คือไม่อยากเปิดตัวดีแล้วจะพรีมที่ไม่บอกเขาเรื่องระหว่างของเราสองคนเงียบๆ
มันเป็นช่วงเวลาของหนูลูก
เราพี่หยาดเหรอคะ
หยาดก็เป็นแค่ทางผ่านเท่านั้น
ไม่เป็นไรยกให้เลย เอาไปเลยพิมพ์เอาไปเลยขอร้องช่วยเอาไปที
ไม่
มีคนอยากได้เยอะ
จริงๆกระหยาดเนี่ยไม่ได้เป็นทางผ่านเฉยๆนะ จริง ๆ เนี่ยเขาหมายตาคุณแม่ คุณแม่ของพี่หยาด
ครับผม
ชอบ เพราะว่าคุณแม่ดูแลน้องหมาได้ดี
คุยกับหมาดีมาก
แล้วก็เลยอยากให้คุณแม่คุยกับเขาเหมือนที่คุยกับน้องหมาด้วย
สายเดียวกัน
เอ๊ะคุยไปคุยมาเหมือนผมเป็นหมายังไงไม่รู้
อันนี้เป็นตัวแทนของชาวราศีตุลนะคะ ดังแน่นอนลูก
ขอบคุณครับ
ผลงานดีๆ เดี๋ยวเตรียมตัวดูน้องได้นะขอบคุณมาก
ตอบถูกไปทั้งหมด 4 คนนะครับ มีน้องเฟิร์ส น้องก๊อฟ น้องเจี๊ยบ น้องแจ็คนะครับผม
ผ่านเรื่องดีๆไปละ เดี๋ยวลุ้นกันดีกว่าว่าศึกข้อหน้าจะเป็นอย่างไรสักครู่เดียว
สักครู่ครับ
จริงๆ น่าจะเป็น ขึ้นอยู่กับเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่กำลังดี เพราะว่าพิมก็เหมือนถ่ายละคร จบไปแล้ว 2 เรื่องค่ะ ที่กำลังรอ on air อยู่ค่ะ บวกกับตอนนี้ก็กำลังถ่ายอีกเรื่องหนึ่งอยู่ด้วยค่ะ พอถึงเวลานั้นมันก็น่าจะพอดี แล้วก็น่าจะ on air กันติดๆกันไปอะไรอย่างนี้ค่ะ อยากจะฝากถึง ชาวราศีตุลทุกๆคนด้วยว่า เหมือนเป็นโอกาสของพวกเราเราก็กอบโกย แล้วก็ทำให้ดีที่สุดละกันค่ะ
คนคนนี้ชอบขู่กรรโชก เหมือนอย่างเช่นน้องหมาของน้องหยาดเหมือนกัน ก็ไปขู่กรรโชกเอาไว้ว่าคอยดูฉันจะจับแกทำเมีย
เขาจะกิน
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ขึ้นโรงขึ้นศาลคือราศี